ค่ะ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรผู้ที่ต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่ต้องการสารพิษตกค้างที่สำคัญครับต้องการเพิ่มผลกำไรเพื่อความยั่งยืนของเกษตรกรรมไทย วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับผมมาอยู่ที่สวนสองพี่น้องที่บ้านบุงเวียนตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมที่แห่งนี้ครับเจ้าของสวนเขามีที่ในการปลูกทุเรียนอยู่สิบเอ็ดไร่ลงทุเรียนพันหมอนทองไปสี่ร้อยยี่สิบสองต้นที่สำคัญครับเธอใช้ความชำนาญการจากชาวสวนจากจังหวัดจันทบุรีมาเป็นต้นแบบในการดำเนินการในการจัดการสวนทุเรียนแห่งนี้และที่สำคัญกว่านั้นครับเธอใช้นวัตกรรมของสามเกลอเวอร์แพนเข้ามาปรับปรุงบำรุงดินพร้อมทั้งดูแลต้นทุเรียนปณิธานสำคัญคืออยากจะเปลี่ยนที่นาแห่งนี้เป็นสวนทุเรียนที่มีความยั่งยืนประกอบไปด้วยความรักในบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองอยากให้เศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมครับเจริญเติบโตด้วยทุเรียนเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกับเธอครับเจ้าของสวนทุเรียนสองพี่น้องเจี๊ยบแจ็คแห่งนี้สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่ก็เรียกว่านำครอบครัวกันมายืนกันให้เป็นพลังใจของพี่น้องจังหวัดนครพนมกันเลยในฐานะเจ้าของสวนนะครับผู้ที่มา ริเริ่มในการเปลี่ยนแปลงที่นาแห่งนี้เป็นสวนทุเรียนมันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ค่ะ ตัวเจี๊ยบเองก็ได้อยู่กับสามเกลอเวิลด์แพลนท์มาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันก็เดินสายทั่วประเทศ เราก็เห็นว่าสามเกลอเนี่ยสามารถที่จะ ตอบโจทย์กับพืชทุกชนิดอยู่แล้วนะคะ และเดิมทีนะคะ ในพื้นที่จังหวัดนครพนม และก็พื้นที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพืชนาข้าว และที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ ที่นี่ก็คือทำนาข้าวเป็นนาข้าวเหนียว ก็เลยแบบปรึกษาอาจารย์ศักดิ์ณรงค์อาจารย์ถ้าหนูจะทำทุเรียนที่บ้านหนูอะได้ไหม อาจารย์ก็อ่ะก็น่าจะได้ ก็เลยพาอาจารย์ศักดิ์ณรงค์มาลงมาดูพื้นที่ มาดูดินอ่าแล้วก็อาจารย์มาถึงปุ๊บก็เดินสำรวจพื้นที่รอบๆเลยค่ะว่ามีแหล่งน้ำไหมถ้าสมมติว่าทำจะเอาน้ำมาจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปจบว่าทำพอทำเสร็จปุ๊บก็เข้าสู่ขบวนการตระเตรียมสถานที่นะคะ ก็ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ตั้งแต่เริ่มเตรียมดิน เริ่มปลูกจนถึงปัจจุบันก็ยืนพื้นด้วยสามเกลอของเราตลอดเพราะเราอยู่กับเขาเรามั่นใจนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ขั้นตอนในการทำในการปฏิบัติก็นี่เลย
โอ้
สองท่านนี้เลย
ครับผม
<laughs> กลายเป็นคุณพ่อจากที่ทำนาปีละครั้งได้พักยาวเป็นสามเดือนสี่เดือนกลายเป็นตอนนี้ทำทั้งปี <laughs> หนักกว่าเดิม
ครับ
<laughs> ค่ะ
แต่หมายความว่าสิ่งที่เราคิดไว้ ให้คุณพ่อก็คือคุณพ่อก็ยิ่งเพิ่มภาระของอายุถูกไหมครับ <laughs> แล้วก็
แต่เขาสนุก
เพิ่มภาระในช่วงนี้แต่ความสุขก็คือว่ามันความยั่งยืน
แต่เขาสนุก ค่ะ
ทำไปสนุกไปได้ออกกำลังกายไปเป็นสวนทุเรียนนะครับผมอยากจะถามในฐานะที่ คุณพ่อเองเนี่ยดูแลเนี่ยครับคุณพ่อครับเราเนี่ยมีประสบการณ์ด้านทำสวนมาก่อนไหมครับ
ไม่มีครับ ก็เคยไปที่จันทร์จันทร์เดือนสองเดือนแค่นั้นแหละ
ไปอยู่ที่นั่น
ครับ
เพื่อจะดูวิธีการทำของเขาแล้วก็นำมาปรับปรุงสวน
ครับ
ในฐานะที่พ่อครับทำนามาโดยตลอดเนี่ย ดินเนี่ยกับดินที่เมืองจันทร์น่ะที่ทุเรียนเขาเป็นน่ะ แล้วเรามองความแตกต่างของดินเนี่ยเราท้อใจไหมว่าตอนที่เรามาทำเห็นว่าอาจารย์ศักดิ์ลงค์บอกว่ามันเป็นดินทรายเขาเรียกทรายฝุ่นใช่ไหมพ่อ
สายฝน
ไอ้ลักษณะทรายฝุ่นเนี่ยมันเก็บธาตุอาหารอะไรอยู่ยังไงพ่อมัน
ไม่ได้เก็บอะไรนะ
ไม่เก็บด้วย
ไม่เก็บ
เห็นอาจารย์ศักดิ์ลงค์บอกว่าน้ำมาก็ไปไม่มีธาตุอาหารอยู่น้องแจ็คกับคุณพ่อถามผมถามน้องแจ็คบ้างเพราะเนี่ยเราลงมือใช้
ครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับทั้งสามเกลอเลย
ครับ
ตอนที่เราเริ่มต้นแรกๆน่ะเรามีความหนักใจไหมครับ
ก็หนักใจอยู่ครับเพราะว่ามันปลูกใหม่นะครับเพราะว่าดินสภาพดินมันก็ไม่เหมือนที่จันทร์ด้วยพอดีได้อาจารย์ศักดิ์ณรงค์มาคอยแนะนำคือมีปัญหาอะไรคือผมจะโทรถามอาจารย์ศักดิ์ณรงค์แล้วแกก็คอยแนะนำแล้วเราก็ลองปลูกไปดูเดือนแรกสองเดือนแรกพอทุเรียนมันเริ่มโตแล้วมันรู้สึกดีครับมันรู้สึกว่าเราปลูกได้เราก็เลยทำมาเรื่อยๆเลยครับอาจารย์
อ๋อ ตอนนั้นนะครับที่เริ่มลงมือปลูกอะอะไรคืออุปสรรคสำคัญของการปลูกทุเรียนของที่นครพนมแห่งนี้
น่าจะเป็นน้ำกับสภาพดินนี่นะครับแต่กับสภาพพวกถ้ามันหนาวมันก็หนาวถ้ามันร้อนมันก็ร้อนเลยนะครับสภาพแถวบ้านเรา
เห็นว่ามีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งด้วยตอนนั้นเราดูแลไม่ดีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ของเราครับ
อ๋อช่วงนั้นมันพอดีไปเที่ยวพอกลับมาแล้วมันไม่ได้รดน้ำสภาพมันก็เลยเหมือนสภาพมันขาดน้ำแล้วมันสภาพมันเหลืองไปเลยครับมันน็อกน้ำน็อกน้ำ
ครับ เนาะ แล้วตอนนั้นมันเป็นไงถึงแก้ไขปัญหาได้ด้วยอะไรบ้างครับ
อ๋อก็ปรึกษาอาจารย์สังลงเหมือนเดิมครับแกก็เลยให้จากที่เราเคยใส่ปุ๋ยดินประมาณยี่สิบวันครั้งแล้วก็ใส่ถี่ขึ้นแล้วก็ พ่นผสมสองเท่าจากที่เคยพ่นใบก็ใส่ช้อนเดียวแล้วก็ใส่สองช้อนลงดินจากที่เคยสามอาทิตย์ครั้งแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสองอาทิตย์เราเร่งปุ๋ยมาอีกนิดนึงนะครับ
อ๋อก็คือไปจัดการโดยใช้สามเกลอ
ครับใช้สามเดือน
เข้าไปประคับประคอง
ครับ
ให้กลับมาเป็นสภาพเดิมเอ้ยตอนนั้นตอนที่มันมีปัญหานั้นอายุกี่วันกี่เดือนไงครับ
ตอนนั้นน่าจะประมาณสองสามเดือนแล้วค่ะ
ช่วงนั้นนะ
สองสามเดือนแล้วอายุทุเรียนนี้ได้สองสามเดือนแล้ว
ใช่
ต้นกำลังขึ้นเลยครับช่วงนั้น
โอ้โหเรียกว่ากำลังสวยเลย
รากกำลังเดิน
พอกลับมาปรับปรุงแล้วสองสามเดือนนะ ใช้สามเกลอเข้าไปแล้วมันฟื้นมาเราสบายใจตรงไหนครับ
ก็สบายใจตรงที่เห็นต้นมันฟื้นเร็วครับ พอเราใส่เวอร์แพนเข้าไปเพิ่มเติมมันก็ยอดตั้งใบก็เริ่มเขียวขึ้นมาใหม่ไปนี่นะครับ
โอ้
ผ่านไปได้ประมาณเดือนหนึ่งใบก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมนะครับจ้ะ
นี่ปลูกมาได้ปีสองเดือนแล้วหลังจากนั้นเราบำรุงวิธีการดูแลยังไงครับ
เราก็ยืนพื้นด้วยสามเกลอเวิลด์แพลนท์ก็ยังคุยกับน้องกับพ่อนะคะ ก็คือจะ train กันในเรื่องของการให้ปุ๋ยการใส่ยาอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ปุ๋ยก็คือประมาณ สิบห้าวัน ส่วนการพ่นยาเนี่ยเป๊ะเพราะจะพ่นทุกวันอาทิตย์ ตอนนี้ก็เริ่มแต่งกิ่ง
และในสภาพที่ความผันผวนทางวิกฤตของสภาพภูมิอากาศก็ตามทีไม่ว่าจะหนาวจัดร้อนจัดนะครับถึงขั้นที่เรียกกันว่าฝนมันหนัก ในนครพนมนี่ก็เห็นว่าฝนหนักเป็นเดือนๆเนี่ย แล้วทุเรียนของเราเนี่ยเป็นทุเรียนที่อายุน้อยเนี่ยมันเกิดสภาพอะไรบ้างครับ
อ๋อช่วงนั้นต้นโทรมครับต้นโทรมแล้วก็เกิดอาการเพลี้ยลง แต่ว่าเราก็เหมือนตอนที่ไปเวียดนามกลับมาแล้วลืมรดน้ำเราก็มาเพิ่มปุ๋ยเข้าไปอีกครับเพิ่มเพิ่มหญิงเกษตรแล้วก็เพิ่มปริมาณที่เราพ่นใบเข้าไปด้วยแล้วก็ลงดินถี่ขึ้น
อืม
มันก็เลยทำให้สภาพ ฟื้นขึ้นมาไวประมาณเดือนกว่าสองเดือนแล้วมันก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมนะครับอาจารย์
โอ้ก็หมายความว่าในสภาพอากาศยุคใหม่ที่มันผันผวนที่เรียกว่าบางทีเขาเรียกกันว่าร้อนเดือดร้อนดานถูกไหมครับร้อนเยอะมากเลยแล้วก็ฝนตกหนักก็หมายความว่าเราแก้ปัญหาด้วยสามเกลอเวอร์แพนด้วย
ครับ ครับ
เอาละครับผมอยากสอบถามคำถามสุดท้ายเลยอยากจะถามว่าในขณะที่อายุ หนึ่งปีกับสองเดือนเนี่ยเท่ากับสิบสี่เดือนเนี่ยนะครับ ของเราเนี่ยครับความเจริญเติบโตเนี่ยที่ใช้สามเกลอเนี่ยมันแตกต่างกับเพื่อนบ้านอย่างไรบ้างครับ
อ๋อจากที่มีคนเข้ามาดูสวนครับ เขาก็บอกว่าของเขาสวนมากปลูกได้ปีกว่าแต่ต้นมันจะแคระ ต้นมันไม่ค่อยเจริญเติบโต
ครับ
เขาก็เลยเข้ามาสอบถามเรื่องการใช้ปุ๋ยเรื่องบำรุงของเราด้วยนะครับ เขาเห็นใน
อ๋อ
YouTube ที่ที่เจี๊ยบเขาลงไปเขาก็เลยเข้ามาดูในสวนเขาก็เลยสอบถามเรื่องใช้ปุ๋ยนี่แหละครับ
โอ้ ท่านที่เคารพครับ ท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คงทราบนะครับว่าสิ่งที่เรามาเห็นนี้เห็นด้วยตาเนื้อว่ามันมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่จากนามาทำเป็นสวนทุเรียน สิ่งเหล่านี้ครับอยากให้พี่น้องได้ฟังจากปากเจ้าของสวนสองพี่น้องเจี๊ยบแจ็คและ ความสำเร็จในวันข้างหน้าว่ามันจะเป็นทิศทางใดกับ เขาเจี๊ยบเรียนเชิญครับ
ค่ะก็อย่างวันนี้นะคะวัตถุประสงค์หลักนะคะก็เพื่อจะมาบอกว่าการใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์นะคะมันจะช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับต้นไม้เนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมั่นใจกับสามเกลอถึงได้ตัดสินใจลงทุนในการทำสวนทุเรียนที่จังหวัดนครพนมแห่งนี้นะคะและที่สำคัญนะคะจะบอกว่าด้วยความที่เราเป็นรุ่นบุกเบิกสามเกลอเพราะฉะนั้นเรามีการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นะคะในเรื่องของสูตรที่เราสามารถจะทำให้ต้นไม้ดีกว่าเดิมหรือสามารถดูแลทุกอย่างเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าส่วนนี้ก็ได้ใช้
ครับ
ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวที่เราพัฒนาสูตรใหม่และจะบอกว่าไม่ได้เพิ่งใช้ใช้และก็ทดลองมาสิ่งที่เห็นสิ่งที่ประจักษ์นะคะก็คือ ในภาวะช่วงที่มันมีปัญหานะคะ ต้นไม้สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว และไม่ทำให้เกิดการเสียหาย เพราะว่าในบางพื้นที่นะคะ ที่ลูกค้าโทรมาปรึกษานะคะ บางท่านนะคะ ปลูกทุเรียน ห้าร้อย ต้น เสียหายไป สองร้อย ต้น บางพื้นที่ปลูกไป เจ็ดร้อย ต้น เสียหายไป ห้าร้อย ต้นก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าที่นี่เสียหายไปนับต้นได้แค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะคะ ทั่วประเทศเลยที่ได้เห็นคลิปนะคะ และย้ำกลับไปคำเดิมว่าทุกพื้นที่สามารถปลูกทุเรียนได้ ขอแค่มีน้ำและก็มีการจัดการที่ดี และมีความเข้าใจนะคะ และที่สำคัญต้องมีสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะคะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั่วประเทศครับกับนวัตกรรมที่ทรงคุณภาพได้รับการตรวจสอบและเพิ่มเติมมาตรฐานตลอดเวลานี่คุณค่าของนักการเกษตรทั่วประเทศครับที่จะใช้และมั่นใจวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านครับที่ได้ให้ความกระจ่างด้านผลิตภัณฑ์สามเกลอเพื่อคุณภาพชีวิตของเกษตรกรรมที่มีความยั่งยืนต่อไปมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับขออนุญาตจะไปดูจะไปช่วยเหลือพี่น้องการเกษตรทั่วประเทศกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์วันนี้เราทั้งสี่ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับเพื่อความยั่งยืนของเกษตรกรรมไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่มีความลับจะบอก สวนทุเรียนแห่งนี้นะเขาใช้สามเกลอสูตรใหม่แล้วนะ เวอร์แพนหญิงเกษตร
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ให้เราดีให้เรารวย
ช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้เย้ กิ้วกิ้วกรุกกราว
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำการเกษตรแล้วเกิดปัญหามากมายหลายอย่างนะคะขอให้คุณมั่นใจได้เลยว่าสามเกลอเวอร์แพนจะช่วยแก้ปัญหาของคุณนี้ได้แน่นอน
ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย
แล้วเจอกันทั่วประเทศแน่นอนค่ะ
เวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร เร่งต้นเร่งผลเร่ง